สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฎฐพัชร พลธนเวโรจน์รหัส 059 ชม2/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนพร ชุ่มเชื้อ 068 ชม2/3 ค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนการเชื่อมต่อ แล้วก็การขึ้นหน้าจอ HMI แล้วก็การเขียน PLC ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ จะมาต่อสายแลนกันนะคะ
อันดับแรกนะคะคือกด NB Manager กด System Operation แล้วก็กด Set กดโอเค กด Get แล้วก็กดโอเค แล้วเข้า NB Designer กด Get กดไฟล์ แล้วก็กด New
แต่ลองเล่นปีกไอ้เฮียผมลองเล่นปีกมา อุ้ย นี่เพื่อน
ใส่รหัสนะคะ แล้วก็กด อันดับแรกค่ะก็เลือก PT เลือกอันนี้ค่ะ ใช่ปะ แล้วกด PLC นะคะ กด แล้วก็กด Connector ลากมาวางนะคะ กด Add เปลี่ยนเป็น 2 เปลี่ยนเป็น Omron NX1 Series Internet นะคะ ต่อไปเราเลือก PLC นะคะ เปลี่ยนเป็นเลข 1 กดโอเคค่ะ นี้ก็จะได้ ต่อมาเราก็จะเข้า HMI 0 นะคะ
ต่อไปเลือกปิดสวิตช์นะคะ เลือก W bit เปลี่ยนตัวสุดท้ายเป็น 1 เลือกปิดสวิตช์ แล้วเลือกอันสุดท้ายนะคะ เลือก แล้วก็เลือก
กราฟิก
กราฟิก แล้วกดอันนี้ แล้วก็กด BG นะคะ แล้วก็เลือกสวิตช์ แล้วก็ Import แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วก็วาง แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น2นะคะ เพราะมันเป็นตัวที่2เราไม่ต้องเลือก bit switch แล้ว เพราะมันเลือกจากตัวแรกอยู่แล้ว แล้วก็กด import graphic แล้วก็กด BG แล้วก็กด switch ไป แล้วก็กด bit ramp เลือก W bit เปลี่ยนตัวแรก เป็น1นะคะ เพราะมันเป็นตัวที่1ตัวส่วน bit ramp ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ทำเหมือน bit switch เลยค่ะ Ramp bit ramp ตัวที่2นะคะ เลือก W bit แล้วก็เปลี่ยนตัวข้างหน้าเป็น2แล้วก็กดกราฟิก Import แล้ว
ก่อน
เราจะมาปรับขยายขนาดกันนะคะ ให้มันใหญ่ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ต แล้วก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายเป็น2แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วก็มากดที่ดาวน์โหลด มันกำลังจะดาวน์โหลดกันนะคะ ก็กดดาวน์โหลด แล้วกดแยก
จากนั้นนะคะมันก็จะมาเข้าหน้าจอ HMI นี่ค่ะได้แล้ว
ต่อไปนะคะ เราจะมากด SIMAX Studio กันนะคะ กดแยก แล้วก็มาเลือก Connect to แล้วก็กด Connect นะคะ
อันดับแรกนะคะกด configuration and setup นะคะ แล้วก็กด memory setting อันนี้คือยังกดไม่ได้เพราะมันออฟไลน์อยู่นะคะ เราต้องเปลี่ยนให้มันออนไลน์
นี่ไง กูสิตากูสิ
นี่ค่ะแล้วก็กด
ไอ้เหี้ย
ต่อไปนะคะ แล้วก็กดโปรแกรมกด
กูไม่คนตาย
Data มันก็ลงมาแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ
ก็ไม่ปั่นเลยอ่ะเพื่อน
เนี่ยเบคแฮมเนี่ย
กดคลิกขวาแล้วก็ create new
หลอก อย่าเอามีเอา
แล้วก็เขียน
โอเคโอเค
ขอบูได้ไหม
โอเคโอเค
switch
ตบไฟนี่ก่อน
1
ได้เออ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ W W เล็ก
เบล
W ใหญ่
เอ้ยไม่เล่นแล้วที่เบื่อเล่นไปก็ชนะ
แล้วก็
เฮ้ย
มึงดูไม่ใส่ให้กูนะ
0.01 นะคะ เปลี่ยนตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่โอ้นู่นน่ะ
เป็น
งอนแม่งเนี่ยยิ่งงอน
อันนี้ค่ะ
งอนดินี่ไง
เออ
แล้วต่อไปเราก็กด
เฮ้ยสูตร
create new มันก็จะขึ้นมาให้นะคะกด
นี่มันสุด
switch แล้วก็เขียน switch
ดักมา ไอ้ตรงกลางมันไม่หลบหัว
แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็กด
อุ้ย
0.02ค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่2นะคะ
เจ็ดเลยเหรอ
แล้วก็เปลี่ยน
เออ
เจ็ดเลยเหรอ
ขอบคุณมาก อุ้ยมุมนี้นะ
คืออะไร
ต่อไปก็เป็นแรมนะคะ
ไอ้เนี่ยเจ็บแน่แน่
เหรอ
เออโอ้ยเจ็บที่อ่ะ
แรมตัวที่1ค่ะ
เจ็บแน่แน่โอ้โหต้องเซฟ
เขียนเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเซฟไปที่อ่ะ
W
เอ้า
1.00 นะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะเปลี่ยน
ถ้าเขาเรียนไม่เซฟอะเพื่อน ก็ยังเล่นอยู่นะ
แล้วก็เขียนนี้ แล้วก็แรมตัวที่2นะคะ
เดี๋ยวดู อุ้ยช้า เฮ้ย ดักแล้วโอ้ยดักข้างใน
ไม่ใช่ยังไงวะ
ขึ้นมากเลย
แรม
ไม่เอาบอลหน่อยเบื่อว่ะ
2 นะคะแล้วก็กด
ไอ้
W 2 นะคะ เพราะเป็นตัวที่2 แล้วก็จุด 00
นี่ไงไปดิ
คุณแล้วปีก
แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ
ไม่หนักจริงว่ะเฮียไม่แบบ
ยูโนเฟนดู
มันแปลกๆว่ะรู้สึกเล็บปีกแล้วกู
ต่อไปนะคะ เราก็จะเข้ามาเขียน ladder กันนะคะ
เหลี่ยมนะ
คืออะไร
กดอันนี้ค่ะ
เหลี่ยมจริงนะ
แต่ก่อนอ่ะกูเล่นเนี่ยแบบไอ้ TikTok แม่งไม่นี่เลยอ่ะที่
นี่ค่ะ แล้วก็มาเริ่มเขียนกัน
TikTok แม่ง
เขียนนี้
ล็อกกูเฮีย
จริงไหมเนี่ย
C นะคะก็กด
จริงไหม
เออ
จริงไหมเนี่ย
เบื่อพวก TikTok อ่ะ
S
ไม่เชื่อได้ไง
switch 1
คืออะไร มาถามนี่เห็นอ่ะ
แล้วก็1
ค่อยกดสิ
ออกแรมนะคะ
กูกดแล้วไง กูเอาแผนตามกูเลยใช่ไหมดีไหม
แรม1ค่ะ
ดู
ต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปเราก็จะ
เฮ้ยน่าสงสารหรอ
มีใครคนนึงอ่ะ
กด
แค่ปีกไม่ได้จริงอ่ะเฮ้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ
อืม
ไม่ชินเลยอ่ะเดี๋ยวเราบุกรู้
ต่อไปนะคะก็กด นะคะกด C แล้วก็กด
แม่งแบบเล่นไม่หนักเลยว่ะเฮียเบื่อ
จะบิดอ่ะก็ยังดูโซโล่
แล้ว
มันเล่นวะ
ออกก็เป็น เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นออฟไลน์นะคะ แล้วก็ไปกด to controller ค่ะ
อีกแล้วเพื่อน อีกแล้ว
แล้วเราก็จะมาดูหน้าจอ HMI ของเรานะคะ เมื่อกดสวิตช์ไฟก็จะติดค่ะ เมื่อปล่อยก็จะดับ นี่ค่ะเป็นการกดติดปล่อยดับนะคะ ขอบคุณค่ะ